วันนี้เราจะมาทำแคมเปญให้กับลูกค้า
ตายแล้ว
แต่แค่แคมเปญนั้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณจะได้ทั้งหมด ห้าพัน เป็นขั้นต่ำจนถึง ห้าหมื่น ค่ะ เพราะแคมเปญนี้มีแค่ สาม วันเท่านั้น หมดเขต ยี่สิบสี่ เดือนธันวาเนี้ย
อือฮึ
หกโมงเย็น
ก็คือวันศุกร์นี้นั่นเอง
ส่งสินค้าพร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อความชัวร์เราขอส่งสินค้าวันที่สาม เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าส่งไปตอนนี้บางคนไปเที่ยวแล้ว บางคนไม่อยู่บ้านแล้ว บางทีถ้าเกิดของตกหล่น
อือฮึ
เดี๋ยวจะ เขาเรียกอะไรอะ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามกันไม่เจอ
เดี๋ยวมันมันตามกันไม่เจอด้วยนะเออแล้วก็
อย่างนี้เราขอส่งพร้อมกัน สามพัน ข้างหลังแจกหมด
เลิศมากเลยอ่ะ
กุญแจอยู่ในกล่อง
โอ้
โอ้โห
กล่องนี้เหรอคะ
กล่องนี้หรือเปล่าคะหนูเอากลับได้เลยไหม
ใช่ ใช่ทุกคน กุญแจอยู่ในกล่อง เปิดมาโพสต์ ก่อนก่อนจะเปิดถ่ายคลิปไว้ด้วยนะคะ โพสต์คลิปลง Facebook TikTok แล้วก็ แฮชแท็ก แฮชแท็ก ที่เรา แฮชแท็ก อยู่ข้างบนหัวเมื่อกี้
ค่ะ
นะคะ ไม่ใช่แค่นั้น ทุกๆ ไม่ใช่ทุกๆกล่อง ส่วนใหญ่เลยดีกว่า เงินที่เห็นอยู่ตรงหน้า เราจะใส่ค่ะ กล่องหนึ่ง กล่องละแบงก์ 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 เราแจกจริงๆ เราแจกจริงๆ เราอยากตอบแทนลูกค้า เราอยากได้ใจลูกค้า เราอยากให้ลูกค้ากลับมาเป็นลูกค้าของเรา อันนี้คือเรื่องจริง ไม่ใช่แค่นั้น มีทองอีกนะคะ
อู้
ลูกค้าที่จะได้รับสินค้าจะต้องเป็นกล่องนี้เท่านั้น แต่สั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ แต่บริษัทจะเป็นคนส่งของให้จากบริษัท เป็นกล่องนี้เท่านั้น และเทปที่ติดจะเป็นเทปปนันชิตาขอหน่อยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่า แล้วใครจะเปิดกล่องเราก่อนหรือเปล่า ไม่มีทาง เพราะกล่องนี้ ไม่มีค่ะ ในประเทศนี้ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
แล้วก็
มีทั้งหมด สแลนด้าดริงค่ะ ขอดีดเครื่องคิดเลขให้หน่อยค่ะ
อ่ะหนูดิให้
อ่ะ อ่ะ สแลนด้าดริงนะคะ สามกล่องค่ะ ห้าเก้าเก้า บวก
ห้าเก้าเก้า บวก
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้า
บวก
บวก
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าค่ะ
ใส่ลงไปค่ะ เพอร์พีชค่ะ อันนี้ล็อตล่าสุดทั้งหมดนะทุกคน ไม่มีของค้าง เพราะว่ามันขายจะไม่พอขายแล้วค่ะทุกคน
ไป ไปค้าง มันไปค้างที่ไหนคะ ถ้ามันค้างบอกด้วยนะ
เออ ไม่พอขาย ล็อตหกแล้วนะคะล็อตหกแล้วนะ
เออจริง
ไม่มีของค้าง กาแฟล็อตล่าสุดเพิ่งจะมาวันสองวันนี้ล็อตที่สาม สิบ ล็อตที่สามสิบนะคะไม่มีของค้างต่อไปค่ะใส่ไปอีกค่ะเพอร์พีทสองกล่องค่ะบวกห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้า
แล้วก็บวกห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าค่ะ
เก็บค่ะ
โอ้โห
เก็บแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ กาแฟปนันชิตาค่ะสองกล่องค่ะ บวกสองสี่ห้าค่ะ
สองสี่ห้า
แล้วก็บวกสองสี่
บวกสองสี่
สองสี่ห้าค่ะ
ห้าค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ต่อไปค่ะ
ตื่นเต้น
ชาไทยค่ะ
ค่ะสามเก้าเก้าค่ะบวกสามเก้าเก้า
บวกสามเก้าเก้าค่ะ บวกสามเก้าเก้าค่ะเก็บ
โอ้โห
มูลค่า จะเกินจะเกินแล้วนะคะแม่
เท่า ต่อไปค่ะ ลิปสติกค่ะ มีส่วนผสมจากอะไรคะ
Argan oil
ส่วนผสมจากอะไรคะ
Argan oil
argan oil จากประเทศอะไรคะ
ประเทศอะไรคะ
ที่ถามนี่คือกูจำไม่ได้ช่วยบอกหน่อย
มันมีหลายประเทศมากเลยค่ะอยู่ในของเราเออตายแล้ว
เยอรมันใช่ไหม เยอรมันหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอรมัน
ขอบคุณมากค่ะ
บวกสองเก้าศูนย์ค่ะ
สองเก้าศูนย์ค่ะ
บวกสองเก้าศูนย์ค่ะ
สองเก้าศูนย์ค่ะ
บวกสองเก้าศูนย์ค่ะ
สองเก้าศูนย์ค่ะ
เท่ากับค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท
ร้อย
อ่ะ ทุกคน ประเดิมกล่องนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ใส่เองกล่องนี้ใครได้บอกด้วยนะหนึ่งอ่ะนับหนึ่ง
สองเดี๋ยวสองนะ
สองสาม สี่ห้า
หก
หกเจ็ด
โอ้ย
แปด
ได้แล้วแล้ว
เก้าสิบ ใส่ลงไปเลยค่ะ
ไปแล้ว
ปิดเลยค่ะปิดกล่องค่ะ
บอกเลย แล้วว่าพนักงานต้องอยู่นะคะแม่
พนักงานนะคะการปิดกล่องนะคะใครได้กล่องนี้นะคะใครได้กล่องนี้นะคะ